สวัสดีครับท่านผู้ชม จากรายงานการโจมตีซึ่งกันและกันด้วยโดรนแลกหมัดกันตามรายละเอียดในคลิปที่แล้ว ที่ฝ่ายรัสเซียโจมตีกรุงเคียฟด้วยโดรน โดยยูเครนระบุว่า ฝ่ายตนได้กำจัดสกัดกั้นโดรนได้จำนวน 73 ลำ ซึ่งในระหว่างการสกัดกั้นโดรน เคียฟได้สูญเสียเครื่องบินรบแบบ F-16 ไป1ลำ กองทัพอากาศยูเครนยืนยันรายงานดังกล่าว โดยระบุครับว่า เหตุเกิดเมื่อเวลา 3:30 น.ของวันที่ 16 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินรบแบบดังกล่าวได้ยิงโดรนของศัตรูตกจำนวน 3 ลำด้วยปืนใหญ่อากาศ และกำลังวางตัวอยู่ในตำแหน่งที่จะยิงโดรนลำที่ 4 มีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นบนเครื่องบิน นักบินนำเครื่องบินออกจากที่พักอาศัยของพลเรือนและดีดตัวออกได้สำเร็จ กองทัพอากาศกล่าวเสริมว่า ต้องขอขอบคุณการทำงานที่รวดเร็วของทีมค้นหาและกู้ภัยทำให้สามารถพบนักบินและอพยพได้อย่างรวดเร็ว นักบินปลอดภัยดี ชีวิตและสุขภาพของเขาไม่ตกอยู่ในอันตราย คณะกรรมการได้รับการแต่งตั้งให้ชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างเป็นกลางและได้เริ่มดำเนินการแล้ว ซึ่งก็มีการคาดกันครับว่า F-16 ลำดังกล่าวถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธแพทริออตจากพวกเดียวกันเองที่เข้าใจผิด การบินด้วยความเร็วต่ำเพื่อวางตัวในการยิงสกัดกั้นโดรนจากทางด้านหลังทำให้เครื่องบินรบแบบ F-16 ยากที่จะบินหลบหลีกจากขีปนาวุธ อีกทั้งการยิงด้วยปืนใหญ่อากาศในเพดานบินต่ำมีความเสี่ยงที่กระสุนอาจพลาดเป้ายิงไปที่พื้นที่ด้านล่าง ซึ่งเป็นบ้านเรือนของพลเรือน จึงทำให้เครื่อง F-16 อยู่ในท่วงท่าที่ไม่พร้อมที่จะทำการบินหลบหลีก การโจมตีตอบโต้จากฝ่ายยูเครนลึกเข้าไปถึงดินแดนไครเมียเกิดขึ้นในเวลา 5 นาฬิกาของวันเดียวกันตามเวลาท้องถิ่น มีรายงานจากฝ่ายรัสเซียว่า พวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรน UAV ได้จำนวน 65 ลำ โดย 43 ลำอยู่ในทะเลดำและ 21 ลำอยู่ในไครเมีย และพยายามออกมาระบุว่าฝ่ายตนไม่ได้รับความเสียหายท่ามกลางการรายงานของชาวบ้านที่ระบุว่ามีเสียงระเบิดดังกึกก้อง และด้วยปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดีย มีชาวบ้านแทบจะทุกคนที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ซึ่งก็มีการบันทึกภาพความเสียหายได้ครับ รายงานระบุจากชาวบ้านที่สนับสนุนยูเครนระบุครับว่า โดรนของยูเครนโจมตีฐานทัพรัสเซียในหมู่บ้านพีลีวานีที่ถูกยึดครองในไครเมียส่งผลให้เกิดการระเบิดไฟไหม้และมีผู้เสียชีวิต มีภาพความเสียหายเป็นภาพระเบิดของลูกไฟขนาดใหญ่ในคลังแสงของกองทัพในเมืองเปเรวานี ซึ่งเป็นเขตหนึ่งของซิมเฟโรโพลในไครเมีย โดยเป็นที่ตั้งของกองพลป้องกันชายฝั่งที่ 126 ของรัสเซีย หลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากคลิปวิดีโออีกคลิป เสียงระเบิดที่ดังยังกับราวเสียงประทัด แสดงให้เห็นครับว่า น่าจะมีการระเบิดของอาวุธที่อยู่ในคลังแสงดังกล่าว การโจมตีด้วยโดรนจะเกิดขึ้นเมื่อโดรน FPV ของยูเครนโจมตีหน่วยยานเกราะของฝ่ายรัสเซียในเบลโกรดทำให้ยานเกราะ รถ ATV และมอเตอร์ไซค์วิบากของทหารรัสเซียถูกทำลายละลายทั้งหน่วย ซึ่งการโจมตีด้วยโดรนแม้ว่าจะมีความพยายามใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ารบกวน แต่ด้วยการใช้โดรนควบคุมผ่านสายไฟเบอร์ออปติกขนาดเล็กทำให้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถรบกวนการควบคุมโดรนดังกล่าวได้ จากภาพท่านผู้ชมจะเห็นสายไฟเบอร์ออปติกจำนวนมาก ถูกทิ้งเหมือนกับใยแมงมุมอยู่เบื้องล่าง ความอันตรายของการทำสงครามด้วยโดรนทำให้หลายประเทศพัฒนาระบบต่อต้านโดรนโดยเลเซอร์ ซึ่งอิสราเอลเป็นผู้นำของเทคโนโลยีเลเซอร์ดังกล่าว โดยมีสหรัฐอเมริการัสเซีย ชาติยุโรป และจีน ก็ซุ่มพัฒนาอยู่เหมือนกันครับ แต่ที่แอดมินเห็นการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์มาใช้ในสงคราม ก็มีอิสราเอลเคยนำเลเซอร์ มาป้องกันการยิงด้วยขีปนาวุธจากกลุ่มฮามาสและเฮซบอลเลาะห์และล่าสุดกองกำลังยูเครนก็ได้พัฒนาอาวุธเลเซอร์ เพื่อนำมาใช้ในสนามรบแล้วครับ เช่นกัน โดยบริษัทปูนไทม์โรบอติกของยูเครน กล่าวว่าได้พัฒนาอาวุธเลเซอร์ที่เรียกว่าสลิมบีม โดยขับเคลื่อนด้วยพลังงาน 1.5 กิโลวัตต์ สลิมบีมออกแบบมาเพื่อทำลายโดรนและภัยคุกคามทางอากาศอื่นๆ ในระยะสูงสุด 1 กิโลเมตร ระบบนี้รองรับทั้งการทำงานอัตโนมัติ และการควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันบนเว็บ ซึ่งทำให้การทำงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่มีความเสี่ยงต่อบุคลากร ซึ่งกล้องของระบบดังกล่าว สามารถมองเห็นวัตถุโดรนขนาดเล็กได้ตั้งแต่ระยะ 2 กิโลเมตร จากภาพคลิปวิดีโอระบุครับว่า ยูเครนได้ทำการทดสอบยิงเลเซอร์ละลายเหล็กในระยะ 100 เมตรมาแล้ว และคาดว่าระบบเลเซอร์ดังกล่าว คงถูกพัฒนานำไปทดสอบในสนามรบจริงในเร็วๆนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ